นี่เป็นพิมพ์ปกโพอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็น พิมพ์ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับปกโพเม็ดและปกโพใบแต่อันนี้เป็นปกโพใบ เป็นพิมพ์พิเศษซึ่งมีซุ้มคู่นะครับ ซุ้มคู่ ตั้งแต่ฐานชั้นล่างนี่ก็คือฐาน ไล่มาเป็นซุ้มเนี่ยคือมีซุ้มด้านในและซุ้มด้านนอกเป็นเส้นคู่ ซึ่ง เป็นพิมพ์ ที่ ประจำตระกูลนะครับ โดยมากแล้วคนจะไม่ค่อยรู้จักกัน แต่เป็นเนื้อพระนี่ก็คืออยู่ชุดเดียวกับพระ ที่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ซึ่งมาตรฐานการสร้างนี่ก็ก็มีมาตรฐาน เช่นเดียวกัน เพียงแต่เป็นพิมพ์ที่ อยู่ในตระกูล สำคัญตระกูลหนึ่งซึ่งโดยทั่วไปแล้วตระกูลอื่นก็จะไม่ค่อยมี เป็นเป็นพิมพ์ปกโพใบนะครับ เส้นสายต่างๆขององค์พระนี้จะคดไปหมดเลย ทั้งฐานชั้นล่าง ขอบ เส้นซุ้ม ทั้งสองข้างฮะและทางด้านบนด้วยที่วิ่งขึ้นไป เป็นซุ้มคู่เนี่ยจะคดหมดเลยรวมถึงเส้นซุ้มที่วิ่งมาจนถึงด้านล่าง ก็จะเป็นขอบคู่เช่นกัน ก็จะคดดูแลดูสวยงามตามแบบฉบับของพระแท้นะครับ ฐานชั้นล่างก็คด ฐานชั้นที่สองฐานชั้นบนคดหมดแล้วครับ เป็นพระแท้ที่ตรวจอายุได้นะครับอันนี้ ตรวจอายุได้สบายๆโดยใช้น้ำยามาตรฐานด้านหลังนี่ก็เป็นหลังเรียบนะครับ สังเกตดูชิ้นองค์พระนี่จะ คือ บิดเบี้ยวนะครับ พระโบราณจะเป็นแบบนี้แหละครับพระวัดระฆังแท้ จะไม่ตรงดิ่งเหมือนที่ทำของเลียนแบบ ในยุคปัจจุบันนะ อันนี้จะเป็นหลังเรียบเฉยๆส่วนอีกองค์หนึ่งก็จะให้ดูก็คือ ลงรักปิดทองนะครับลงรักเฉยๆครับองค์นี้ไม่มีปิดทอง แต่เป็นพิมพ์ปกโพซุ้มคู่เช่นเดียวกัน ทองที่ปิดมาเนี่ย เห็นอยู่แค่บริเวณอกนิดเดียวเท่านั้นเอง เป็นซุ้มคู่นะครับ ลงองค์ลงรักปิดทองเนี่ยมีน้อยน้อยมากๆคือเจอแค่ไม่กี่องค์ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อขาวนี่แหละครับที่เจอเยอะ พิมพ์นี้นี่ยังไม่เคยเห็นใครทำของเลียนแบบเลยนะครับ เพราะว่ามันแกะพิมพ์ยาก แล้วของแท้นี่มันโยโย่หดหดย่นย่น แห้งแห้งถ้าเนื้อผงนิยมก็จะแห้งแห้ง ซึ่งจะทำของเลียนแบบนี่มันทำยากมาก แต่ละองค์มันจะคดไม่เหมือนกัน ถ้าทำของเลียนแบบ ก็คดได้แค่อย่างเดียว แล้วทุกองค์ก็จะคดเหมือนกันหมด นั่นคือของเลียนแบบ ถ้าของแท้ทุกองค์จะคดไม่เหมือนกันครับ ด้านหลังของโลงรักปิดทองนี่ก็คือ จะเป็นหลังเรียบธรรมดานะครับ พระมีความแห้งค่อนข้างมาก เก็บรักษาไว้อย่างดีในไหนะครับ ซึ่งบางคน เกิดมาเข้าใจว่ายังไม่เคยเห็นเลยครับ ปกโพซุ้มคู่ รับรองได้ว่าในชีวิตที่เกิดมาเนี่ยจะ ไม่เคยได้เห็นพระแท้เลยก็ว่าได้ สำหรับพิมพ์นี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะครับ เป็นพิมพ์ที่ศิลปะสวยงามมากนะครับ ส่วนองค์ลงรักนี่ก็คือ ดู ดูแล้วมันมีความเข้มขลัง ตามแบบฉบับพระลงรัก ทองที่ปิดมามีนิดเดียวบริเวณหน้าอก พระแท้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับปิดทองไม่แน่นอนเป็นชิ้นเล็กๆ ใหญ่บ้าง กับขนาดกลางบ้าง ขนาดเล็กบ้างแต่ใหญ่ก็คือติดแค่ไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดเต็มหน้าพระไม่มีครับ ไอ้ที่ปิดเต็มหน้าพระเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของเลียนแบบทั้งนั้นแหละครับ ปิดแล้วก็มาลอกออกทีหลัง ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ คือคราวต่อไปคงจะเสนอเป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วก็อาจจะมีพิมพ์สังกติที่ยังไม่ได้ลงให้ให้ชมกันนะครับ ก็ติดตาม คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ